สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนสมองสุบอนเนาะพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับเบาอลิคือเก่าพี่น้องเนาะ ว่ามื้อนี้มาดงดอนพี่น้องมาป่าเนาะก็คือมาหาน้องสุดใจก็บ่ได้มาแต่ดนๆเลยล่ะพี่น้องก็บ่มาแต่ดนๆแล้วก็เลยมื้อนี้กลายมาทางนี้ถือโอกาส มาเยี่ยมมายามเนาะพี่น้องเนาะมา อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่าซั่นซะว่าอาการของน้องเพิ่นดีขึ้นหรือบ่หรือว่าจังได น้องเพิ่นหลังจากที่ไปรักษามาแต่โรงหมอเนาะพี่น้องเนาะโรงหมอมุกดาหารพุ่นละเพิ่นไปรักษากับพ่อกับอันทีมงาน YouTube เนาะ ก็เพิ่นได้ พาไปรักษาจนคือว่าคือ เบิ่งในคลิปคือว่าเห็นหุ่งแน่น้อยหนึงแล้วพี่น้องแต่ว่าคลิปแต่โดนแล้วเราก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งอีกครั้งหนึงเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเวลากับไปพบไปพ้อกันเลยไปเบิ่งกันนำกันเนาะเห็นพร้อมกันเลยกับเบาอหลีนี่เนาะ โอเคพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวเราพาพี่พาน้อง ขึ้นเทิง นำกันเนาะ วันนี้มากับบ่าวบอสสองคนอ่ะสบายดีบ่าวบอส
โดยสบายดี
ผู้ไม่พี่น้องเนาะ
อ่ะจังใดก็ฝากช่อง
ทีมงานมา
YouTube นำแหน่เด้อ เอฟ ซี ของบ่าวโอ้ยบ่าววัด Channel
โดยโดย
พี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากติดตามนำแหน่เด้อ
โดยโดยพี่น้องเนาะ
ใจเด้อ
อ่ะนี่เด้เราก็อยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเนาะ อยู่เฮือนอยู่ซาน แบบ อยู่หน้าก็ว่าได้ มันเฮือนดอกหน้า แล้วเราใส่แว่นตา
อ่านี่ก็เป็นแดดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเวลาประมาณบ่ายโมง
อืม ขออนุญาตพี่น้อง
หนึ่งโมง ได้มาหาเพิ่น
อืม
มา อัปเดตว่าอากาศของเพิ่นพี่น้อง
อ่าสบายดีน้องหล่ะสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยสบายดี
อ่ะติดไม้นะเด้อน้องหล่ะติดเห็นอยู่นอกมือนี่
โดย
อ่านเพิ่นเห็นเลยเด้ อ่าติดตัวนี้นำเด้อ
เคยเห็นแต่ในคลิปมาเห็นตัวจริงก็งามเนาะ
เลยเพิ่นกำลัง ใครแน่ว่าจันจ้ากำลังสิหายป่วย
เออ แม่น เพิ่นน้องอายุจักปีแล้วน้องเขานี่
อายุน้องบ่ ยี่สิบสามปี เข้ายี่สิบสี่แล้ว
น้อง
น้องสุดใจเบิ่งเห็นแล้วบ่บัดนี้
โดย ก็เห็นขึ้นแล้วตอนนี้
โอ้มันค่อยดีขึ้นเรื่อยๆบ่
แม่น
โอ้
แต่ว่าถึงแสงจ้าบ่ได้บ่
บ่ แสงแดดมัน ถ้าว่าแสงแดดมันแดด แดดกล้านี่มันสิเหลื่อมตา แสบตา
อ๋อแบบว่าใส่แว่นตาแบบนี้แล้วพอดีเบิ่งเห็น
โดย
อ๋อ โดยโดยเพิ่นก็ไปรักษามาแต่ไทยเพิ่นเลยนี่
อืมเมื่อก่อนทีมงาน ทางยูทูบเบอร์ทางช่องหลายเพิ่นเอาไป แต่ว่าก็
ก็ยังบ่แน่ใจคือกันหลายช่องเพิ่นเข้ามา
บ่ได้
เนาะ แต่เป็นผู้ใหญ่ใจดีแหละเพิ่น อำนวยความสะดวกว่าซั่นซะ
อ๋ แล้วมื้อนี้น้องกินข้าวกินน้ำกับหยังเนาะมื้อนี้
มื้อนี้นางก็กินข้าวกับซุปเห็ด
เออ
อ๋อซุปเห็ดแห้งบ่
ผู้เป็นพ่อบ่สุมให้
ซุปเอง
ซุปเองก็ได้แล้วซุมื้อนี่
โดย ก็พ่อพู้นแหละเพิ่นเป็นคนนึ่งให้
เฮ็ด เออแบบว่าสามารถเฮ็ดกินก็เฮ็ดเป็นแล้วแบบว่าบ่ได้ค่อยไข้เนาะซุมื้อนี้
โดย
แบบเบาหวานอิหยังก็บ่ได้ค่อยนั่นหรอบ่
แต่ก็ แต่
ความดันเพิ่น
มันก็เมื่อยอยู่เรื่องเบาหวาน
แต่ว่าเฮาคลำคือเก่าบ่
โดย
อืม
เพราะว่ามันก็ยังสิเมื่อยอยู่
เออเออเออ
ยังเป็นแบบเป็นเมื่อยเป็นวินนี่ก็ยังเป็นอยู่ตอนนี้ ยังเมื่อยอยู่ยังเป็นวินอยู่
เออเป็นวิน
โดย ย่างโดนมันสิเป็นวิน ย่างโดนบ่ได้
โดยโดย
แล้วก็เป็นอันใดจังบ่เข้าอยู่บ้านอยู่เมืองอะไรกันเนาะ
ก็พ่อเพิ่นพาอยู่ก็อยู่นี่
อ๋อ
เพราะอยู่บ้านมันก็บ่ได้มีเรือนเดะ
เอออยู่บ้านก็บ่มีเฮือน
โดย
เพิ่นมักอยู่แบบเงียบสงบเนาะ
โดย พ่อเพิ่นปลูกเรือนอยู่นาพี้ก็อยู่นำเพิ่นพี้
อืม
เพราะว่าอยู่บ้านมันก็บ่มีเรือนเดะ
อ้ายเจ้าได้ใช้เพิ่นไปอยู่ไสเด้อ
อ้ายบ่ อ้ายเพิ่นก็ไปนำเมียเพิ่นแล้ว
อ๋อเพิ่นไปนำลูกนำเมียเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ
โดย
เลยอยู่กับพ่อสองคนอืมโดยโดยโดยก็พอได้อาศัยพ่อนึ่งข้าวนึ่งน้ำสู่กินเนาะ
โดย
อันทางบ่บอดก็บ่ทันรู้รายละเอียดแม่เพิ่นไปไสแม่เพิ่น
แม่เจ้าได้ละ
แม่
แม่น้องเสียชีวิตแต่น้องสามปี
แต่น้องยังน้อย
โดย
เลี้ยงไผจะพุ่นอันพุ่นน่ะ
เถียงหลังนั้นบ่ ก็เถียงคนแถวใกล้นี่แหละ
นาใกล้แล้วเนาะ
โดย
โอ้เพิ่นปลูกไว้กำลังปลูกเด้อนี่
เมื่อก่อนน่ะตาน้องเป็นหยังก่อนจังได้ไปปัวนะฮะ
ตาน้องก็แนมบ่เห็น
โดย เป็นมาแต่เกิดบ่หรือแบบว่ามีแนวเหตุอุบัติเหตุ
เป็น เป็นโรคหยัง เป็นโรคเบาหวานนี่แหละ
เบาหวานขึ้นตา
เป็นโรคเบาหวานมาได้ปีปลายแล้วนี่ ตาก็บ่ บ่เห็น ไป อั่น ไปผ่าอยู่โรงหมอม้งเพิ่นว่าเป็นตาเป็นต้อกระจก
อ่
โดย ที่แรกน่ะบ่เห็นเลยว่าเพิ่นไปพา
ที่แรกนี่มันก็มืด มืดเลยแต่ว่าเห็นแต่ใกล้ๆถ้าว่าเห็น
อ๋อ
เห็นแบบนี้จริงพอสิเห็นแวบๆๆพอใกล้
เลย แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเห็นชุมอ้ายแล้ว
ๆโดย
แต่ว่าไปเห็นบ่อนอื่นก็น่าจะจื้อได้แล้วเนาะ
เออ
<laughs> แต่ว่าเห็นอยู่นี่แล้วไปเบิ่งอยู่บ่อนอื่นนี่จื้อได้บ่แบบนี้บ่แน่ใจปานใดเนาะ
โดย แต่ว่า แต่ว่าเห็นดู๋ๆก็คือสิว่าเห็นก็สิพอสิจื่ออยู่ดอก
อืมแสดงว่าสายตาเพิ่นก็เริ่มใช้ได้แน่แล้วเนาะเริ่มเห็นแจ้งแน่
เออ เออถือว่าเห็นหุ่งว่าท่านจะเห็นหุ่งก็ดีกว่าแต่ตอนนั้น
อ่า ไกลกว่าแต่ ก่อนเนาะ
แม่นเพิ่นบ่ได้เห็นเลยได้อตะกี้อ๋อสุดใจ
อ๋อ
ไปนอนดนๆบ่ไปนอนอยู่อันมุกดาหารตอนนั้น
ไปนอนเจ็ดคืน
โอ้ทิศหนึ่งเออ
ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นออกเบิดบ่ค่าใช้จ่ายค่ารถค่าลางที่ว่าไปตอนไปปัวตา
โดย
อืม
ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอารักษาให้ว่าซั่นซะ
อืมก็ขอให้เพิ่นได้บุญได้บารมีหลายๆเนาะ <laughs> ก็สาธุบุญนำเพิ่น
โดย
เลี้ยงแบ้เนาะคือมื้อนี้เนาะพอแล้วเนาะ
โดย พ่อเพิ่นเลี้ยงแพะ
เลี้ยงแบ้ขายน่ะโอ้ตุพี่น้องน้ำในกับมีสร้างยวกเนาะมีแต่พอแล้วเพิ่นเป็นคนดูแลว่าซั่นซะทางด้านน้องเพิ่นน้องสุดใจ
อ้ายเพิ่นไปอยู่นำเมียแล้วก็มาเยี่ยมอยู่บ่
มา เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นมา อั่น มาแต่ไทยตอนนั้นเพิ่น เพิ่นก็สิลงมาอยู่พี้เดะ
โดยไปไปมามา
โดย ถ้าว่าเพิ่นมาเพิ่นก็สิลงมาอยู่นำ อั่น พ่อพี้
โดย
พริกเกลือแป้งนัวเบิดนี่ขี่รถใส่ไปซื้อนี่คือบ่เห็นรถจักรเนาะ
รถจักรบ่มี มีแต่ อั่น ขี่รถไถไป บางเทื่อก็ฝากนำคนผู้อยู่ใกล้นี้
อ๋อ
อืมโดยโดย
ลำบากเติบเนาะ
ลำบากแท้
เอาง่ายปานใด <laughs> มันอยู่ป่าอยู่โคกไปเนาะเคยคิดอยากชวนพ่อเข้าไปหาอยู่บ้านอยู่เมืองบ่
เพิ่นก็
อยากบ่อยากไปอยู่กับคนหลายเนาะ
ชวนก็เพิ่นก็บ่ไปแหล้ว เพิ่นก็อยู่พี้เนาะ
อืม
เพิ่นน่ะอยู่นานั่นเนาะ
โดย
ทางด้านพ่อก็แต่ข้าอันเมียเพิ่นได้อันจากไปนี่เพิ่นก็บ่คิดอยากมีเมียใหม่เลยบ่ตามเพิ่นเว้านะ
<laughs> บ่รู้นำเพิ่น
<laughs> เพิ่นก็บ่ได้เว้าบ่
<laughs> บ่
<laughs> อ๋อเพิ่นคันสิไปเอาก็ค่าแพงลูกเนาะอยู่นำลูก
โดย
อืม
ทางทีมงานยูทูบเบอร์บ่ได้ใครเข้ามาบ่มือ
บ่ ซุมื้อนี้เพิ่นบ่ค่อย บ่ได้เข้ามา เพิ่นเข้ามาก็โดนแล้วดอก
โดนๆมาเทื่อนึงเนาะบ่ได้ก็ได้เนาะ
โดย
โดนเพิ่นก็มาจอบมาเล่นนำมาอัปเดตเทื่อนึงนะครับแต่ว่าอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆกว่าแต่ก่อนเนาะแนวใดอะ
โดย
อืมแบบมีโอกาสรักษาไปปกติบ่ท่านหมอเพิ่นว่า
แต่เรื่องสายตานี่น้องนี่ เพิ่นว่ามัน ถ้าว่า อั่น เห็นนี่เห็น แต่มันก็สิบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออแบบบ่มีเพิ่นว่าบ่การันตีว่าสิหายได้
แบบมันก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่
แบบมันก็แบบบ่เห็นชัดเจนหั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ยังสิมัวมัวอยู่
โดย
คือแบบ อั่น น้องเห็นอ้ายตอนนี้ก็แบบก็มัวมัว ยังมี อั่น แบบ
ข่าวๆอยู่บ่
มืดมืดอยู่ แบบ อั่น ตามันสิมัวมัวอยู่
โดยแต่ว่าใครกว่าบ่เห็น
แม่น
เนาะตอนนั้นมาแล้วบ่ฮู้เลยเด้เห็นเลย
โดย
เดี๋ยวนี้รู้แล้วเนาะ
โดยเห็นแล้วถือว่าช่ำปกติแล้วเดี๋ยวนี้อีหยังย่างอีหยังก็ย่างได้แล้วบ่ย่างได้บ่
โดย น้องก็ย่างได้อยู่ แต่ว่า
นะ
แต่ว่ามันก็ย่างโดนบ่ได้ ถ้าว่าย่างโดนได้
เพลียบ่
ย่างโดนแล้วมันสิหน้ามืดเดะ
อ๋อ
หน้ามันสิมืดกึบเลย คือกลาง กลางคืนนี้เลย
อืม
พอหน้ามืดแล้วมันก็สิ
ถึงล่ม
ควบคุมเจ้าของบ่ได้ อยากล้ม
เนาะว่าย่างลงล่างนี่เคยย่างลงล่างอยู่บ่
ลงอยู่ข้างล่าง
โดย
ทางเราเว้านี่เราหากับมาเป็นตั้งแต่ สองสามปีมานี่เนาะ
ตาบ่เห็นหุ่งบ่
แม่น
อั่น บ่เห็นหุ่งมาสี่ปี
อ๋อแต่ก่อนก็ไปโรงเรียนไปหยังปกติบ่
แม่น
โอ้
แต่ก่อนแล้วก็เป็นชาวผู้สาวไปโรงเรียนนี่แหละ
บ่บ่ได้สงสัยว่าถูกหวานถูกหยังเขาบ่หรือแบบใดนะ
บ่
อ๋อย้านว่าทางตาเราบ่เห็นหั้นนะแบบว่ามีผู้บ่าวมักผู้บ่าวญาติกันแบบนี้นะแล้วเฮ็ดของใส่
น้องบ่เคยมีผู้บ่าว
อ๋อ
แต่กี้เนาะแต่แต่อันนั้น
อืม แต่เขาบ่ทันเป็นเนาะหมายถึง
แบบว่าง่ายบ่บ่บ่หวานบ่หวานแบบ
โรคประจำตัว
ญาติพี่น้องเคยมีผู้เป็นแบบเจ้าบ่
มีอยู่ เอื้อยแม่เป็น
อ๋อเป็นว่าไงเป็นน้ำเชื่อน้ำแซง
มันเป็น เชื้อกรรมพันธุ์เนาะ โอ้แสดงว่าเป็นน้ำเชื่อเพิ่นแบบแบบว่ามันเพิ่นถือมาน้ำเชื่อเนาะ
อืมเป็นน้ำเสื้อสายลายร่องว่าซั่นซะ
<laughs> ก็ว่าแม่นพี่น้อง
แบบว่าหลังจากที่เบิ่งเห็นมีความรู้สึกเป็นอะไรบ้างก็ดีใจบ่
ดีใจ
ตอนนั้นบ่เห็นจังดีเนาะ
โดย
มามาบัดนี้ก็เบิ่งเห็นเรียบร้อย
แม่น ตอนเด็กแต่ก่อนก็บ่เห็นหุ่งมาก็ตั้งสี่ปีแล้วมั้ง ถ้าว่าได้เห็นได้เห็นมาบัด
เบิ่ง
บัดมาบัดนี้ได้เห็นมันก็แบบเว้าบ่ออกเว้าบ่ถูก
ต้องเกิดใหม่อะ
<laughs> โดย
เบิ่งเห็นย่างสะดวกพร้อมบ่บัดนี้
โดยย่าง
ยังบ่ปานใด
ย่างนี่ก็พอย่างได้ก็คือแบบน้องเว้าหั้น ย่างไปจักหน่อยมันก็ต้องได้เซา เพราะว่ามันหน้ามืดเดะ
เพลียเนาะ
อ๋อ
เฮายังป่วยอยู่ว่าซั่นจ้ะป่วยโรคเบาหวานซุมื้อนี้แพทย์เพิ่นให้ยามากินอยู่บ่ไม่เช้าแล้วบ่มาให้ยา
ซัก ซักยา
อ๋อ
ซักยาลดเบาหวาน
ไปบ่ได้บ่ฮ้อนแรงเป็น
อืม แหม่ อย่างจะเว้าง่ายๆซะเราได้เห็นผู้คนเห็นพ่อเนาะ
โดย
ซ้ำเกิดใหม่แล้วบัดนี้เนาะอ่าต้องยูทูบเบอร์ทุกคนนั่นแหละเพิ่นมาเนาะ
โดย
ผู้ที่มาเปิดแรกๆก็คือบ่าวลาวพาเพลินแม่นบ่
แม่น
ผู้ที่เข้ามาทำอิฐเลยน่ะบ่าวลาวพาเพลินเอามาเป็นคนเปิดเคสนี้เดี๋ยวเนาะแล้วต่อมาก็หลายๆช่องเข้ามาแล้วก็มีผู้พาไปรักษาเนาะช่องใดแล้วพาไปรักษาสาวบุญตาหรือว่าสาวนวลสาวหยังบ่
โดย สาว สาวบุญตา สาวบัวคำ
อ๋อสาวบัวคำสาวบุญตาเพิ่นพาไปรักษาเพิ่นมีผู้ใหญ่เด้ก็เลยเฮ็ดให้น้องเพิ่นได้เห็นในครั้งนี้ว่าซั่นจ้ะอ๋อๆๆซุมื้อนี้กำลังยังคลำของกินคือเก่าเนาะ
โดย
คันบ่คลำมันบ่ได้เดะเพราะว่าเราย้านกลับไปป่วยอีก
โดย เพราะว่ายาก็ยังได้ซักเช้าแลง
เช้าแลง
โดย
ซักเองบ่
พ่อซักให้
อ๋อแบบเพิ่นเพิ่นวางยาให้แล้วก็ซัก
เพราะว่า โดย น้องเองซักเองยังบ่ได้ เพราะว่าน้องยังบ่เห็นตัวเลข
อ๋อ
เพราะว่า อั่น ยานี่เพิ่นก็ต้อง อั่น วางให้ว่าให้ซัก
จากซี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 แบบนี้บ่
เท่านั้น แม่น ตัวเลขนี่น้องยังบ่เห็น
อืม
เพราะว่ามันยังน้อย น้อยเกินนะ
โดยอืมโอเคอยู่ดอกเนาะบ่ได้ก็ซักก็แบบว่าคันมันเบิดยาเด้ก็ต้องได้ไปต่อบ่
แม่น
ต้องได้ไปต่อยา
โดย
อ๋ออันตรายพี่น้องเนาะ อันตรายปนว่ามันก็ไกลบ้านแน่ว่าซั่นซะมันไปต่อยาก็ได้ขับรถไถที่เข้าบ้านหรือเป็นจังได
จ้ะ เงินนั่งรถใช้ทางมาไป
อ๋อ
เพราะว่าไปต่ออยู่ซุโมเด้
โดยซักยาอันแก้เบาหวานนี่บ่
โดย ยาลดเบาหวาน
น้ำตาลในเลือดเฮาสูงเนาะ
โดย
อืมนี่นะพี่น้องเอ้ยน้องสุดใจสุดท้ายแล้วก็เห็นว่าซั่นซะเบิ่งเห็นเบิ่งเห็นทั้งพี่น้อง เอฟ ซี ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ให้กำลังใจเบิดสุผู้สุคนเนาะเพิ่นให้กำลังใจมาน้องสุดใจเพิ่นก็เบิ่งเห็นเรียบร้อยทุบเฮ็ดเองก็ได้เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอาศัยอยู่กับพ่อสองคนแต่เงินต่อยาได้นะลูกเอ้ยครับเราเอาเงินต่อยานี่แบบว่า
เบิดแล้วก็ซื้อมาแบบนี้เนาะ
ได้เงินมาได้ใช้ต่อยา
เงินก็ เงินพ่อเพิ่นนั่นแหละ เงินที่ว่า อั่น ทาง อั่น เพิ่นช่วยมาแต่คราวกี้แหน่
โอ้เพิ่นเก็บไว้บ่
โดยจ้ะ
เพิ่นเก็บไว้แน่เนาะพอได้อันต่อยาแล้วก็เงินขายแบะเพิ่นแน่เนาะ
อือ
ก็ได้นั่นแหละพี่น้องอ่ะแต่สรุปได้ว่าน้องเพิ่นนี่ดีขึ้นไม่ใช่จ้ะฟังจากปากน้องเพิ่นเรียบร้อยว่าน้องเพิ่นดีขึ้นอีหลีพี่น้องเนาะบ่ได้ตัว
โดย
ได้อำนี่ก็ได้เนาะเรียบร้อยล่ะพอชับฮ้อนบ่
ฮ้อนถ่ายบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้
อืมมันอากาศเนาะอากาศฮ้อนแล้วมันตัดพี่น้องเลยครับ
เป็นจั่งใดครับตัดไปเลย
นั่นแหละ
มันบ่ได้จบคลิปครับ
แม่นเออไปหาเงินเนาะเพิ่นสาวพันเขาชื่อนมเงินกินเนาะก็มีเนาะ
ทางอ้ายทางอ้ายมาสามเทื่อนี้แม่นบ่
อืม
เจ้าชื่อบ่เจ้าชื่อเสียงบ่
บ่ ได้ครับบ่ค่อยจื่อนะ
บ่จักเท่าใดแล้วข้อยก็ยังบ่รู้คือกันว่าข้อยมาจากเทื่อก็เคยมาอยู่แต่ก่อนก็ได้นะเออให้เงินเด้อ
โดย
มี
นี่ต้มเด้อ
มีไปต้มกิน
โดย
กินบ่มีน้ำตาลก็จะกินได้อยู่มีหมูสับเนาะอ้าวโอเคบัดนี้พี่น้องเนาะจังไดก็เบิ่งนำกันน้องสุดใจเพิ่นก็ดีขึ้นขอบบุญขอบคุณทุกคนคือเก่าหั่นแหละโอเคเด้อน้องหลาเด้อได้อ้ายก็สิได้กลับแล้วบัดนี้เด้อจังไดก็ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทั้งพ่อทั้งอ้ายเบิดทั้งเจ้าพร้อมโดยอยู่ดีมีแฮงเด้อสบายดีเด้อ
โดย โดย โดยจ้า สบายดี
เอาโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะอากาศก็ร้อนแหละน้องเพิ่นก็เลยใส่แว่นแน่เพราะว่าแสบตาพี่น้องเนาะต้องขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเหลือน้องเพิ่นให้กลับมามองเห็นอีกครั้งหลังจากที่เบิ่งบ่เห็นได้เดือนพี่น้องเนาะแต่ได้ก็คลิปนี้บ่าวอลิสิได้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวอลิคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีท่านผู้ชมสบายดีพี่น้อง